นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือคนไทยฉลาดการเงิน Money Literacy ของจักรพงษ์เมธพันธ์ ศักดา สรรพปัญญาวงศ์และถนอมเกตเอม เมื่อชีวิตของเรามาบอกกับเราว่าให้เราเรียนรู้เรื่องการเงินให้มากยิ่งขึ้น เรื่องการเงินไม่มีสอนในโรงเรียน นี่คือสิ่งที่หนังสือเล่มนี้พยายามเน้นย้ำ และสิ่งที่ผมเรียนรู้จากโรงเรียนนั่นก็คือมีเพียงแค่ไม่กี่บทความในเรื่องของสังคมที่สอนเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์และเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจ เรามักจะเรียนรู้เรื่องของบุคคลที่ได้เสริมสร้างให้ประเทศนั้นดีขึ้น แต่เราไม่รู้วิธีการกระบวนการสร้าง รวมไปถึงทำอย่างไรให้ประเทศนี้สามารถขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ เราเรียนรู้เรื่อง จี ดี พี เราเรียนรู้เรื่องเงินเฟ้อเงินฝืด แต่เราไม่เคยเข้าใจว่าไอ้เงินเฟ้อจริงๆมันคืออะไร ทำไมจู่ๆค่าเงินมันลดลงทำไมจู่ๆเงินของเราที่เราลงทุนไปมันกลับมีมูลค่าลดลงหรือว่าเพิ่มขึ้นได้บ้าง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าเราไม่มีความรู้ทางการเงินกันเลย สิ่งที่เราพยายามเรียนรู้หรือว่าพยายามรังสรรค์มากที่สุดนั่นก็คือเราพยายามมาตั้งคำถามว่าทำไมคนไทยถึงไม่มีความรู้ทางการเงินเลย เดี๋ยวนี้เรามีแอปพลิเคชันมากมาย อาจจะเป็น ChatGPT Gemini หรือว่า Claude ของแต่ละบริษัทหรือว่าคนที่เขาพยายามเขียนโค้ดที่พยายามทำให้ เอ ไอ นี้ฉลาดขึ้น คำตอบนั้นกลับง่ายดายมากนั่นก็คือเรานั้นขาดความรู้และทักษะในการบริหารการเงิน ปัญหาของคนไทยที่เขาไม่สามารถเรียนรู้เรื่องการเงินได้ไม่ใช่เพียงเพราะว่าเขาไม่รู้เพียงอย่างเดียว แต่เพราะเราไม่เคยสอนเขานั่นเอง นี่คือหน้าที่ของผมและหลายๆคนที่พยายามเรียนรู้เรื่องการเงินให้มากที่สุด เพื่อจะบอกสอนบอกต่อและต่อยอดพัฒนาในสิ่งที่ตัวเองทำและตัวเองเป็น นั่นจะเป็นเป้าประสงค์ของผมในหลังจากนี้ เพื่อให้เราคนไทยทุกๆคนได้เรียนรู้เรื่องการเงินอย่างถูกวิธี ผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าคนไทยควรจะมีความรู้ทางการเงิน ซึ่งมันเป็นโอกาสของชีวิตที่ก้าวหน้าได้จริง ถ้าเกิดสมมติเราหยิบหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาอ่านในเรื่องหนังสือการเงิน ผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะดึงดูดกับหนังสือเช่นรวยเร็ว ลงทุนแล้วได้เงินเป็นกอบเป็นกำ รวมไปถึงทางลัดทางการเงิน แต่จริงๆแล้วชีวิตเราในชีวิตจริงๆเลย ไม่มีคำว่าทางลัด หรือว่าอาจจะมีคำว่ารวยเร็ว แต่รวยแบบง่ายๆนั้นไม่เคยมี เรียนรู้แบบนี้เข้าใจแบบนี้เราจะตระหนักรู้ว่าสิ่งที่เราทำในทุกๆวันนี้เนี่ยเรากำลังบ่ายหน้าอย่างทิศทางที่ใช่หรือเปล่า การตั้งคำถามที่ถูกอย่างเช่น วันนี้ฉันมีรายได้เพิ่มจากทางไหนได้บ้าง วันนี้ฉันมีหนี้เท่าไหร่ วันนี้ฉันจะสามารถปิดหนี้อย่างสิ่งที่เจ้าหนี้นั้นทวงถามได้หรือเปล่า การเป็นลูกหนี้นั้นไม่ง่ายเลย แล้วการที่เราจะใช้จ่ายคืนเจ้าหนี้นั้นก็เป็นโจทย์ที่ยากมากในแต่ละวัน ผมเข้าใจดีว่าคนไทยมีหนี้สินครัวเรือนเนี่ยโอ้โห สูงมากเลย เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ไงแล้วก็ตามเราจะไม่สามารถที่จะเรียนรู้ยืนหยัดได้เลย ถ้าเราไม่เข้าใจสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ หลักของการใช้หนี้ หนี้สินก็มีทั้งดีและไม่ดี แต่ไงแล้วก็ตามคนเขียนก็พยายามเน้นย้ำว่าเขาอยากให้ใช้คำว่าสินเชื่อดีกว่า การขอสินเชื่อเพื่อทำธุรกิจหนึ่ง การขอสินเชื่อเพื่อบริโภคสอง การเรียนรู้แบบนี้เพื่อเราเข้าใจว่าหนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่ง หนี้สินก็คือเป็นส่วนต่อขยายของการที่เราใช้สินเชื่อนั่นเอง หนี้สินที่ดีก็คือก่อเกิดรายได้จากการที่เราเป็นหนี้ ส่วนหนี้สินที่เสียก็คือเราไม่ได้อะไรจากมัน แถมเรายังเสียเงินในแต่ละเดือนมากขึ้นไปอีก เป้าหมายของการเรียนรู้ทางการเงินก็คือ การที่ให้ผู้คนได้ตระหนักรู้ถึงการเงินและนำไปพัฒนาต่อยอดให้ดีขึ้น การเรียนรู้เรื่องการเงินนี้ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว ถ้าเราไม่เข้าใจการเงินเลยตั้งแต่วันนี้ ผมเกรงว่าวันหน้าคุณจะไม่สามารถสอนใครได้เลย รวมถึงตัวของคุณเองด้วย การที่คุณไม่มีทักษะทางการเงินติดตัว นั่นหมายความว่าคุณเพิกเฉยต่อระบบทุนนิยม ยังไงแล้วก็ตามผมเข้าใจดีว่าทุกคนไม่ได้เข้าใจเรื่องการเงินอย่างดีเยี่ยม บางคนจะมองไปว่าเฮ้ย การเงินไม่ได้เกี่ยวข้องกับชีวิตของเรา เพียงเพราะว่าเขาไม่ได้เดือดร้อนทางการเงิน รวมไปถึงคนบางคนเดือดร้อนทางการเงินมากเลย แต่เขาก็หมดสิ้นหนทางสิ้นหวังกับการที่เขาหาเงินไปแล้ว ยังไงแล้วก็ตามซีรีส์ในสมัยนี้ไม่ว่าจะเป็น Netflix Disney Plus รวมไปถึงสื่อต่างๆ พยายามจะรังสรรค์ในเรื่องของระบบทุนนิยมให้มากยิ่งขึ้น ผมเชื่อว่าเราเรียนรู้จากซีรีส์ได้เหมือนกัน มันคือการให้เราเรียนรู้ว่าเงินเฟ้อมีอยู่จริง การที่เราอยู่ในระดับชนชั้นที่แตกต่างกันก็มีอยู่จริง ลำดับขั้นของการได้เงิน เวลาของแต่ละคนไม่เท่ากันก็จริง สิ่งเหล่านี้มันสะท้อนได้หลายอย่างว่าคนแต่ละคนไม่เท่ากัน ความเท่าเทียมของระบบทุนนิยมนี้จะไม่เกิดขึ้น ถ้าเราไม่เข้าใจความแตกต่าง รวมถึงคนที่เราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยเขาไม่เห็นจำเป็นต้องออมเงินเลย คนบางคนออมตั้งแต่บาทแรก คนบางคนได้รับมรดกหล่นทับ เหมือนเหมือนกับประมาณว่าเขาเป็นคนที่โชคดีเหลือเกิน เปรียบเสมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เขาไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรเลย แต่เขาก็ได้รับในสิ่งที่เขาต้องการ หรือมากกว่าสิ่งที่เขาต้องการไปอีก นี่หรือเปล่าที่เรียกว่าความเหลื่อมล้ำ แต่ไงแล้วผมก็ยังมีความคิดว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ได้พยายามให้เรามาด้อยค่าตัวเอง หรือมานั่งเปรียบเทียบกับคนอื่น แต่มันคือการที่เราเริ่มต้นจะแก้ปัญหาที่ตัวเราเอง ลองดูวันนี้ที่เรามี เราไม่ต้องโลภมาก เพราะว่าถ้าเกิดสมมติโลภมากลาภก็จะหาย เราเรียนรู้แบบนี้เข้าใจแบบนี้ เราก็จะตระหนักรู้ว่าคนจนคนรวยทำไมเขาถึงมีความแตกต่างอย่างยิ่ง นั่นจึงเป็นคำตอบที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ทั้งหมดเลย เมื่อหนี้ครัวเรือนสูงขึ้น การขอสินเชื่อกู้ยืม ก็เป็นไปได้ทั้งหนี้ดีและหนี้เสีย หากเราไม่มีความรู้เลย มันก็ทำให้ทุกสิ่งเลวร้ายลง นับตั้งแต่นี้ไปผมอยากให้เราทุกๆคนแยกหนี้ดีหนี้เสียออกจากกันให้ดีที่สุด หนี้ดีก็คือสิ่งที่ก่อเกิดรายได้ เช่น เรากู้หนี้ยืมสินไปเพื่อเสริมสร้างลงทุน และพัฒนาต่อยอดในสิ่งที่เรามี และเรารู้ชัดคำนวณตั้งแต่แรกเลยว่า เฮ้ย ดอกเบี้ยจ่ายเท่านี้ ต่ำกว่าดอกเบี้ยรับเท่านั้น นี่ยังเป็นเหตุผลว่าเราจะสามารถมีเงินและต่อยอดไปได้จริง ยังไงแล้วก็ตามขอให้เราเรียนรู้ว่าแกปนี้มันเป็นช่วงสั้นๆ การลงทุนในช่วงเวลาหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้มัน มันมีเขาถูกหรือผิด มันมีแต่ว่าเราเห็นอะไรจากสิ่งที่เรารับโอกาสนั้นไป ถ้าเราค่อยๆเข้าใจมากขึ้น ตระหนักมากขึ้น เราก็จะเล็งเห็นโอกาสว่า เฮ้ย จังหวะนี้แหละ เหมาะสมที่สุด เหมาะเมงที่เราจะเอาเงินเข้าไปลงทุนกู้หนี้ยืมสินเพื่อลงทุนในสิ่งที่เรามั่นใจว่าจะได้รายได้กลับมา เหมือนประมาณว่าเราเล็งเห็นโอกาสที่คนอื่นเขาไม่เห็น แล้วเราก็เริ่มมั่นใจว่าเออความรู้ที่เรามีการศึกษาการเงินหรือการลงทุนที่เรามีสามารถให้ผลตอบแทนได้อย่างแท้จริง นี่แหละก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้งบการเงินส่วนบุคคลของเราดีขึ้น และเราก็จะจัดการทางภาษีได้ดียิ่งขึ้นต่อไป เรื่องภาษีการสำรองเงินเพื่อการเกษียณและดัชนีความมั่งคั่ง รวมไปถึงสภาพคล่องก็เป็นข้อมูลที่จำเป็นมาก ที่ต้องหาความรู้ติดตัวเอาไว้ หากว่าวันนี้เราไม่มีความรู้เรื่องอะไรเลยไม่ว่าจะเป็นภาษีการเกษียณดัชนีความมั่งคั่งรวมไปถึงสภาพคล่อง ผมคิดว่านี่คือปัญหาใหญ่เหมือนกันที่เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราควรทำที่สุดคืออะไร รับรู้ว่าทุกอย่างเราต้องมีความรู้ประดับไว้ในความคิดของเราบ้างนิดนึง มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องรู้ลึกรู้จริง แต่อย่างน้อยได้ยินผ่านๆก็ยังดี เมื่อเราเรียนรู้ว่าเรื่องภาษีมันคืออะไร เราได้จัดการภาษีอย่างทันท่วงที ถ้าเกิดสมมติเราเรียนรู้เรื่องของสภาพคล่องเป็นอย่างไร เราได้รู้ว่าเฮ้ยแต่ละเดือนเนี่ยเรามีเงินเหลือ และเงินเหลือนี้เรียกสภาพคล่องได้หรือเปล่า แล้วถ้าเกิดสมมติเราขาดสภาพคล่องไปนานๆมันแปลว่าอะไร นี่เป็นความหมายที่เชื่อมโยงกับงบการเงินส่วนบุคคลทั้งหมดเลย ถ้าเกิดสมมติเราไม่เคยเรียนรู้อะไรแบบนี้ ขอให้คุณเข้าใจให้ดีว่าคุณอาจจะมีจุดบอดบางอย่างของเรื่องการเงิน และมันก็ส่งผลทำให้การเงินของคุณอาจจะย่ำแย่ลงไปกว่านี้ได้มากมายกว่าสิ่งที่มันควรจะเป็นเลย สุดท้ายนี้ทางนี้คนไทยยังขาดการตระหนักรู้เรื่องการเงิน เช่น การออมเงิน พื้นฐานการลงทุน และความเสี่ยงที่พึงรับได้ในแต่ละช่วงวัย ถ้าเกิดสมมติว่าเราเรียนรู้จะประเมินในสิ่งที่เราควรประเมิน อย่างเช่นการออมเงิน พื้นฐานการลงทุน สิ่งต่างๆที่เราต้องรับความเสี่ยงต่อไป เราไม่เคยรู้อะไรเลย สิ่งนี้เนี่ยแหละคือความเสี่ยงที่มากที่สุด ความไม่รู้คือความเสี่ยงของการที่เรากำลังจะขยับขยายการเงินของชีวิตของเรา แน่นอนว่าความรู้ทางการเงินนี้ไม่ได้อยู่ทั่วไปตามที่สาธารณะต่างๆ แต่มันอยู่ในหนังสืออยู่ในสื่อโซเชียลที่มีความน่าเชื่อถืออย่างสูง เพราะการเงินนี้มันไม่เข้าใครออกใคร สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้จากชีวิตประจำวันก็คือ เราไม่สามารถที่จะไปหาเงินจากใครได้เลยแบบง่ายดาย และเราทุกคนไม่เคยหยิบยื่นโอกาสให้แก่กันและกันจริงๆ น้อยคนมากๆที่หยิบยื่นให้กันและกันจริงๆ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นส่วนที่เป็นผลประโยชน์ทับซ้อน อย่างเช่น เราขอเงินเขามาลงทุนมาช่วยเขา แต่เราก็ได้โอกาสได้อำนาจได้เครดิต สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นผลประโยชน์ร่วมกันเป็นต้น หน้าที่ของเราทุกๆคนในเรื่องของการเงินก็คือ ศึกษาให้ดีที่สุด เราเจอคนดีมันก็ดีไป แต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้เจอคนที่ดีเลย เรามีมิตรแบบมิตรภาพกับมิตรคือมิจฉาชีพ สองคำนี้แยกให้ออก และสองคำนี้เนี่ยแหละจะเป็นตัวบ่งชี้อนาคตของเรา และผู้คนรอบข้างของเราด้วยเช่นกัน เรียนรู้เข้าใจตระหนักรู้ แล้ววันหนึ่งเราจะตกผลึกว่าสิ่งที่เรานั้นทำลงไปในเรื่องของการเงิน มันยังเป็นในทิศทางใด และมันจะเป็นในรูปแบบหรือวิถีทางที่ยังเป็นในสิ่งที่ควรจะเป็นอยู่หรือเปล่า ขอให้เราเรียนรู้เรื่องนี้ให้เยอะๆ แยกแยะให้ออกว่าอะไรคือการลงทุน อะไรคือการเก็งกำไร รวมไปถึงอะไรคือการแชร์ลูกโซ่ ยังไงแล้วก็ตามในเรื่องการเงิน ผมอยากจะเน้นย้ำเรื่องนี้ให้บ่อยๆ ถ้าเกิดสมมติเราไม่มีความรู้ทางการเงินเลย ยังไงคุณก็ต้องศึกษา เพราะการที่คุณไม่ศึกษาอันตรายอย่างมากในอนาคตสืบไป ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ